นะ
ผม เอฟ ซี เลยอะ
เอฟ ซี อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ฉะเชิงเทราครับผมบางปะกงครับ
บางกง
มาตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
มาถึงนี่ตีสามไม่มีใครเลยออกไปนอนข้าง
แล้ว
อ๋
นอก
มีใครสนใจนี้บ้างอันนี้
อ โอ้ย
บางคอนคู่หายากแล้วนะคะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ วันนี้ถ้าหมดก็หมดแล้วหมดเลยนะคะ อันนี้ตอนมาจากเมืองนอกค่ะ ตอนนั้นเมืองนอกก็เอาไปจากเมืองไทยแต่ตอนนี้ก็ขอกลับมาจากเมืองนอกนี่เอามาจากฮ่องกงนะคะ
ไอ้ ไอ้ที่เอาไปเลือกไทยนั่นน่ะ มันจะมีอยู่ในนี้องค์หนึ่ง เป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์แบบเนี้ยเหลี่ยมนะ
ขอตอนกลับมานะคะที่ยังมีเหลืออยู่ในตู้นี้ ธรรมดาจะไม่มีแล้วค่ะ
จะสวยพรุ่งนี้ใส่
บางคอนคู่แล้วก็จตุรพิธพรชัย แล้วก็มหาวุฒิตอนนี้กำลังดังค่ะ
อันนี้ อันนี้ผมเอาอันนี้
แล้วก็เสมานำฤกษ์ดังมาก สนใจรุ่นไหนก็ถามได้นะคะ มีทุกรุ่นค่ะ ล็อกเก็ตรุ่นแรกก็มีนะคะ ของหลวงปู่ปีห้าแปดก็ยังมีเหลืออยู่สองเหรียญนะคะ อยู่ทางด้านนี้ดูได้ชมได้ แล้วก็ พระฤาษี นี่นี่นี่ ใครไม่มีลูกก็ขอลูกได้ อันนี้นะพระฤาษี กับนางสีดา อันนี้รุ่นสองรุ่นแรกหมดค่ะ อันนี้ก็มีตะกรุดพระพุทธเจ้า แล้วก็ตะกรุดอนุมาน
พี่ขอดูพุทธ
ใครสนใจรุ่นไหนก็ตามได้นะคะ อันนี้ก็มีหุ่นพยนต์
พี่เอาอันนี้ดูหน่อย
มีเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดง เนื้อนวะ
อันนี้ความหมายยังไงครับพี่
ความหมายอันนี้หุ่นพยนต์พ่อบ้าน
เพราะว่า
ครอบครัวไปทางด้านโน้น
พี่ดูอันนี้หน่อยพุทธ
อ่าพวงมาลัย เมื่อเช้าก็ซื้อไว้แล้วไว้ไหนกันนะ
พี่ขอดูนิดหนึ่ง
พุทธ
พญาครุฑ ด้านนี้ใช่ไหม อ่า พญาครุฑ
ตอนนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไหนๆมา มามา
อ่า ได้ค่ะ อันนี้ผ้ายันของหลวงปู่
นี่
อันนี้เป็นรูปเป็นหัวใจพระพุทธเจ้า
ครับผม
หลวงปู่ทำไว้ อันนี้ เขาจานไว้เองหมดเลยอันนี้ค้าขายร่ำรวย
ปู่ พระอาจารย์จารย์เอง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้เอาไหม
อันนี้ยังยัง
ยังใช่ไหม อันนี้เสมานำฤกษ์เหรียญละสามพันห้าแล้วอีกไม่กี่วันจะขึ้นราคาอีกนะ เพราะวันที่เจ็ดนี้เขาปลุกเสก อันนี้นำฤกษ์นี่อยู่ในขันน้ำมนต์เข้าคืนแล้ว
อืม
หมดแล้วเลย
หมดแล้ว
มีองค์เดียว
มีอยู่เหรียญเดียวค่ะ ได้เติมไปแล้วหนึ่งเหรียญ
แล้วยันนี้เหรอคะ
ผ้ายันนี้เขียนไว้นานแล้ว อันนี้ปลุกเสกมาแล้วสามครั้งนะคะ ผืนละหนึ่งพันบาทของหลวงปู่เขียนจานกับมือเองเลยค่ะ
อันนี้มีเอ่อเขียน
อันนี้มีทั้งค้าขายแล้วก็ยันอันตรายปรางทางนะคะพระหลวงเขียนไว้แล้ว หลวงปู่เขียนไว้หมดแล้วนะคะ ดูได้เลย อันนี้เขียนเองกับมือค่ะ หลวงปู่เขียนไว้หมดแล้ว สนใจรุ่นไหนอีกคะตามได้ค่ะ
แล้วยันสีแดงข้างล่างอะคะ
ยันสีแดงข้างล่างอันนี้ อันนี้เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านค่ะป้องกันอันตรายข้างหน้าบ้าน เผื่อว่ามีอันตรายจะเข้าบ้านนะคะตาหลวงจะเขียนไว้แล้วค่ะ
อืม เพื่อนติดหน้าหน้า
ใช่ที่หน้าบ้านประตูหน้าบ้านตัวเองเลยค่ะ
หน้ารั้ว ประตูรั้วหน้าบ้านนะครับ
ประตูรั้วหน้าบ้านผ้าแดงผีสางรางโกงก็กลัว เพราะติดผ้าแดงไว้แล้ว อันนี้เขียนยันไว้แล้วเรียบร้อย กันอุบัติจันไรด้วย
อืม อันนั้น
เอา
อันนี้เอาไว้ในบ้านได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไว้ในบ้านนะคะ
แล้วผืนล่างที่เป็นปากกาสีชมพูอะคะ
ผืนไหนคะ ปากกาสีชมพู
ข้างล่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 าง
อันนี้ใช่ไหม
ข้างล่าง ข้างล่างสุดเลยครับ ข้างล่างสุดนะครับชั้นชั้น
ล่างสุด
ด้านล่าง
ล่างสุดเลย
อ๋อชั้นล่างนี้ไม่รู้สึกว่าเขาสั่งไว้หรือยังที่เขาเกาะตั้งไว้ข้างล่างนี้ เพราะว่าพี่ไม่ได้อยู่หน้าตู้เมื่อวานนี้ไม่เห็นไม่ รู้สึกว่าของฮ่องกงค่ะก็สั่งไว้ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าฮ่องกงก็สั่งประจำอันนี้
อันนี้ยันอะไรคะ
อะค่ะเขาเอาไปค้าขาย ที่ประเทศฮ่องกง
อย่างมากเลยตาเท้า ไอ้ผมดีนะดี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 เราว่าวันนี้
อืม
ก็ว่าอะไรพรีเอา
อืม
งั้นก็ได้ร่วมความปรารถนา
อืม
ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราไปก็ได้ไหม ร่มเพศร่มพ้นพอดี แกนอนในโลงนู้น แต่ก็เป้านี่ นอนในโลงไปก็ที่ตัวเก็บเตียนก็แกจัดมากนะแกขึ้นมาก เราจัดยา ถึงแรงเอาเองนี่แกแรงเปลือ แกได้ช่วยลูกเนี่ย
แกต้องให้ครบทุกคน
อืม
เลยเลยคน
อย่างเวลาติก็ก็จะร่วมกัน
นั่งธรรมดาก่อนก็ได้จ้ะ <laughs> ปวด
เดี๋ยวขออนุญาตสลับเจิมแป้งให้อาจารย์ เจิมแป้งให้อาจารย์หน่อยครับ
เดี๋ยวให้
เจิมหน้าป้าใครเกตี้
เจิมเจิมหน้าป้า
เจิมหน้าป้าใครที่
เจิมกัน
แต่ล่วงตอนเมฆ
ธรรมะสุตตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะองค์การครูอาจารย์ต่างกุศลให้เบิกผู้เบิกตาเบิกปากเบิกขวาเบิกดินเบิกไฟเบิกไปเพิ่มเบิกยมเบิกไปคำเบิกกันตัวโลกและมังบาดานเบิกก้นตะวันบานไม่ตู้พุทธกูและพุทธโบพุทธโตตั้งตั้งพุทธปังพุทธพระเล่าอยู่ปราแต่หลักนั่ง ว่างปีปลาตายโหมตันโลโหตั้งทำมินยาลาลามารับตำตุ้มตกต้นยาเป็นเบนคุณครูผู้ใดยืดจิตเสียหยุดมาแต่งครูครับนำโมพุทธัตกรรมจารกไปครูครับนำโมธรรมัตกรรมจารกไปครูครับนำโมตั้งคัดกรรมจารออกไปสำหรับปอุบาทเนี่ยจะไรพูดพยาก้ามากลายก้ามาไม่ได้ต้นที่หน้าบนต้นใช่ติดตั้งอุดโดมมันโดมมันโดมดาวโอมดาวให้ดาวโอมดาวให้ดาวโอมดาวให้พุทธังบังเกิดเปิดโลกเทวดาธรรมังบังเกิดเปิดโลกมนุษย์ ร่างกังบังเกิดเปิดโลกนรกก้าอมปูเจ้าหรือหนึ่งตาเจ้าปูก้าเกี้ยวไม่ลูกเล่าอยู่คนเดียว ชิวจะแม่นางควักก็จะแม่นางควักบัดนี้ก็จะจ่ายเปิดไปหาเงินก็ลูกล้านในเงินบัดนี้ก็จะจ่ายเปิดไปหาทองก็ลูกล้านในทองบัดนี้ก็จะจ่ายเปิดไปหาลาภก็ลูกล้านในลาภโอ้ปังปังรวยรวยลาภแบบเงินทองข้าวก็ไล่มาเทมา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 
ก็จันยาก็จันยา